ครับสวัสดีกับบรรดาพี่น้องชาว YouTube และก็พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ก็วันนี้ผ่านมา ก็มาหันบรรยากาศท้องทุ่งนา ทุ่งนา ห้อมห้วยเนาะ นี่ ก็จะเป็น ห้อมห้วยลงมานี่เนาะ สองฝากนี่ก็จะเป็น อ่า เป็นดอยเนาะ อ่าทางปุ้นก็จะเป็นดอย อ่าที่เป็นนาก็จะมีแค่ห้อมนี้ เท่านี้เนาะ น่าจะประมาณสัก สิบกว่าไร่เนาะครับเนาะ ที่ภายในนี่เนาะ ก็เพิ่งกำลังเพิ่งจะหว่านไป เนาะเข้ากำลังได้น้อยเดียว น่าจะประมาณสักหกเจ็ดวันเนาะ อ่าทางปุ้นก็ไปที่ ที่ดอนเนาะ เออ นี่ก็จะเป็นห้อมห้วยอย่างนี้เจ้าอี้ เนาะ ก็ พอแปลงนาปลูก อ่าปลูกข้าวพอกินอยู่ล้อเนี่ยเนาะ อ่าได้หลายอยู่ หอมนี่เนาะ ก็จะเป็นนา แบบว่าขั้นบันไดเนาะครับเนาะ อันนี้จะเป็นนาขั้นบันได นะครับเนาะ ม่องนั่นก็จะ อ่าบ่ค่อยเท่ากันเนาะบ่ค่อยมีระเบียบอย่างสักเท่าใด เนาะแล้วแต่พื้นที่เนาะครับเนาะ บางที่ก็เป็นสามเหลี่ยม เนาะอย่างม่องนี้สามเหลี่ยม ม่องนี้ก็จะเป็นห้าเหลี่ยมนะครับเนาะ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะครับเนาะ ทางด้านบนนี่ก็จะปลูกลำไยนะครับเนาะ ลำไยลำไย มีกล้วยมีบะม่วงมีบะพร้าว เนาะ ก็มี ไม้ยืนต้นหลายอย่างเนาะ อ่าทางปุ้นก็จะเป็น น่าจะเป็นกระท่อมของเปิ้นเนาะ หรือว่าที่พักอาศัย เนาะ ด้านปุ้นก็จะเป็นไม้ไผ่ไม้ไม้หวกไม้อย่างเนาะ โอเคเดี๋ยวปาไปพอปุ้นหน่อยเนาะ อ่าทางด้านนี้ก็จะเป็นสระนะครับเนาะ สระ เลี้ยงป่าพ่องอ่า ไว้เก็บน้ำไว้ใจ ยามหน้าแล้งพ่องเนาะ อืมแต่สระนี่ก็สูงกว่านาไป อืม สูงพอสมควรเนาะครับเนาะ นาอยู่ลุ่มบนเนาะ สระก็จะอยู่บนนี้ สระน้อยๆเนาะครับเนาะ แต่ น่าจะ น้ำน่าจะบ่แห้งเนาะครับเนาะ ข้าวป่าก็จะมีอยู่เนาะ ครับเนาะ ปูนเนาะ เขียงนาเพิ่นจะอยู่ปุ้นเนาะ <laughs> มีกล้วยมีมะม่วงมีอย่างปลูกแซมไปเนาะครับเนาะ โอเคคลิปนี้ก็ ฝากไว้ เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะ อ่ามันมืดฝนมาละปุ่น เดี๋ยวกลัวจะได้ ทำฝนเนาะครับเนาะดู มืดฝนมาแล้ว โอเคขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้กับเฒ่าซิ่งตัวนะครับเนาะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ